สวัสดีครับตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่หน้าห้านเวทีคอนเสิร์ต วัดเกษตร เลย พันธารามนะ มาถึงแล้ว คอนเสิร์ตมี6 วันฟรีทุกวันนะครับอย่าลืมนะมาทำบุญแล้วก็มาชมคอนเสิร์ตนะ คนเริ่มมาจับจองแล้วเนี่ย เขาจะไม่มีนักดนตรีคั่นนะครับเนี่ยเขาจะไม่มีเพราะว่า ไอคอนเสิร์ตฟรี วัดค่าใช้จ่ายจะเป็นวัดมันจะมีที่ ร่วมอะไรนะ ร่วม ทำบุญช่วยงานคอนเสิร์ตเดี๋ยวพาไป ดูบาทนะใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวพาไปดูบาท <coughs> นี่ครับ ฮะ ที่ไหนอะ จะเดินไปอ่ะตัวเองรออยู่นี่แล้วจะเดินไปด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดินดูฮะ เนี่ยครับคนเริ่มมาจับจองแล้วเนี่ยเวทีอยู่นี่ครับ ตอนนี้คนก็ทำบุญอยู่ครับ คนมาจับจอง ลานกว้างมาก คนกำลังทยอยมาเพราะว่าเราจะทำบุญก่อนเนาะโน่ วิธีตลาดหรือว่าวัดจะอยู่ทางโน้นทำบุญเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูบาตร บาทใหญ่มากนะร่วมเป็นเจ้าภาพมหรสพนะครับ6 วัน ฟรีทุกวันนะครับเนี่ย มาทำบุญได้ยังเหลืออีก3 วัน นี่ เหลืออีก3 วันนะฮะนี่ ลำไยปิดท้ายเด้อเนี่ย มันซ้อมมาวันนี้คือวันที่3แล้ว
ไม่ติดเลยใจเย็นดิ
เนี่ย อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ก่อนเข้าลานเวทีนะครับอันนี้จะเป็นโบสถ์ เวทีอยู่หลังโบสถ์นะครับ พาเดินมาดูบรรยากาศนะครับ เพราะว่า เหลืออีก3 วัน มาทำบุญมาดูคอนเสิร์ตนะชมคอนเสิร์ตฟรีนะครับ วัดเกษตรพันธาราม กระทุ่มแบนสมุทรสาคร คนเริ่ม คนเยอะอยู่นะครับ ก็ทำบุญกินข้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะไปชมคอนเสิร์ตต่อ เนี่ย เมื่อกี้เจออรดีแบนด์อยู่เจอน้องเวฟอยู่แต่ไม่ได้ถ่าย
ยืนยัน
รูป
ส่งยืนสุดท้ายก็เป็น
เนี่ย
ลำไย
จะประมาณนี้นะ
ไหทองคำ
อันนี้แวะมาซื้อลูกอมให้
ระบบก็ทำแค่2
พี่หน่อย พี่หน่อยยัง
ชื่อเสียงมันกลับมา เดี๋ยวต้องไปต่อวัดพระผู้วงต่อ